มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีหลายคันหลายคัน รุ่นนี้มีเงินรางวัลสนับสนุนด้วยนะครับจากยามาฮ่านะครับที่หนึ่ง สามพันบาทนะครับ ที่สอง สองพันบาทนะครับรุ่นนี้อาจจะดุเดือดนิดนึงนะครับเพราะว่ามีเงินรางวัลนะครับ
ดุเดือด
มีพิทัศน์ด้วยใช่ไหมครับรุ่นนี้พิทัศน์ลงด้วยใช่ไหมครับ อ๋อเข็นมาให้เพื่อนเข็นมาให้เพื่อนนะ
เฮ้ยมีเยอะ
เน้นย้ำสำหรับรถที่ลงทะเบียนแล้วเท่านั้นนะครับ <laughs> พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทอยากแข่งนะครับ ใครมี ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า ให้พี่โบ๊ท ลงนี่กวาดรางวัลแน่นอน <laughs>
ต้องเป็นท่านที่ลงทะเบียนไว้ด้วยนะฮะ
รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นตัวแทนจาก ยามาฮ่านะครับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับเป็น รุ่นอื่นไม่เอานะครับคาวาซากิน้ำหมูผมขออนุญาตก่อนนะครับขออนุญาตก่อนจริงๆครับรุ่นนี้
เป็นรุ่นของ ดับเบิลยู อาร์
เฉพาะ ดับเบิลยูอาร์จริงๆนะครับน้องหมู
Yamaha นะครับรุ่นนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะฮะ ตัวเต็งตัวแต่ง
รุ่นนี้มีพี่หมึกอยู่ด้วยนะครับพี่หมึกพัทยาอยู่ในเกตสตาร์ทด้วยนะครับเดี๋ยวอีกหนึ่งคันครับเหลืออีกหนึ่งคันสักครู่นะครับรอเพื่อนอีกคันหนึ่งครับ
ได้หมด เสียงปรบมือให้
เดี๋ยวตัวตัวแทนจาก
ยามาฮ่าครับผมรุ่นนี้
น่าจะจับไรเดอร์หรือเปล่าอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวน้องออฟนะเป็นน้องออฟนะครับเป็นออฟ ออฟนี่ก็เป็นตัวแข่งอีกตัวหนึ่งนะครับที่ขี่ไซเคิลคอร์สค่อนข้างดีเลยนะฮะ ไปได้แชมป์ที่สนามลูกเคอร์พาร์คมาด้วยนะฮะ
เบิ้ลโชว์หน่อยแล้วเบิ้ลโชว์หน่อยแล้ว
ขออนุญาตระหว่างแข่งขันนะครับรถอย่างอื่นผมไม่ให้ แจมเข้ามานะครับ รุ่นนี้ต้องขอขอจริงๆนะครับ อ้าวทิ้งรถซะแล้ว
ทิ้งเลยทิ้งรถก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดคันสิบสองคันนะครับตอนนี้ขอหมวกกันน็อกด้วยนะครับขอหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกนะหมวกกันน็อกนะฮะ
เจ็ดรอบนะครับเจ็ดรอบนะครับเหลืออีกหนึ่งคันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ ขอหมวกกันน็อกเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนรอเพื่อนอ่ะ
ขอหมวกกันน็อกแป๊บหนึ่งนะครับ
เงินรางวัลจากยามาฮ่า สามพัน บาท ใครจะได้ไป
รุ่นนี้นะครับ Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า ล้วนๆนะครับ อ่า เอ่อผมให้พี่แอน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับรุ่นนี้มันซีเรียสเนาะแต่ว่า ผมผมไม่อยากให้โหดร้ายกันมากเนาะก็ค่อยๆดูเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดธงลงเมื่อไหร่นะครับ พร้อม ไป เอาครับเรามาดูว่ารถในคลาสเดียวกันแบบชัดเจนขนาดนี้นะว่าจะขับกันแบบไหนครับแล้วตอนนี้ฮะ
แสงมาแล้ว ระวังฮะระวังฮะ
นำมาแล้วครับตอนนี้เสื้อทอยดี
เงินรางวัล สามพัน บาทจะเป็นของใคร
ดูเดือดนะรุ่นนี้ดูเดือดนะ
ได้ครับ ขับเคี่ยวกันหน้าดู ที่หนึ่งยังคงนำอยู่นะฮะ ก็ใช่หรือว่าที่หนึ่งมันนำอยู่แล้ว
ตอนนี้อันดับหนึ่งนะครับเป็น ยามาฮ่า ดับเบิลยู อาร์ นะครับ สีดำสลับเขียวสะท้อนแสงนะครับและอันดับที่สองตามติดมานะครับกับไอ้หนุ่มหมวกเขียวสะบัดไปนิดครับอันดับสอง เรามาดูครับหนึ่ง สองตอนนี้ที่ติดอันดับสามนะครับตัวแทนจาก DustCulture ตอนนี้ครับหนึ่งกับสองครับก็จี้ติดนะครับแต่ว่าดูครับสามกับสี่ก็ยังไม่ห่างนะครับซินเดอเรลล่าไล่ติด DustCulture มาเป็นอันดับที่สี่นะครับ และน็อกรอบไปแล้วครับตอนนี้สำหรับ ดับเบิลยู อาร์ สีเขียวนะครับ พอน็อกรอบแล้วเขาออกโค้งนอกมาครับแล้วก็ยังไงครับยังอยู่ที่
สำหรับรอบนี้ยามาฮ่านะฮะใครที่ไม่สะดวกดูขอบสนามนะฮะ
คันสีเขียวนะครับน่าจะเป็นพี่แม็กจาไมก้านะฮะ
ไปดูการถ่ายทอดสดที่จอ
โอ้น็อกเริ่มเริ่มน็อกรอบแล้วตอนนี้แม็กจาไมก้านะฮะ
หนังกลางแปลงเราได้
พี่แม็กจาไมก้านี่คือ King of Slide to Unlock สองปีติดกันเลยนะฮะ หนึ่งกับสองยังเป็นตำแหน่งเดิมนะครับแต่ตอนนี้มีรถที่กำลังจะโดนล็อกรอบปักลายอยู่นะครับ
ว่าช่างไงว่าช่างไง
หนึ่งเข้าไปแล้วสอง ที่หนึ่งแม็กจาเมก้านะครับที่สองกางเกงเขียวนะครับ ที่สาม ผมไม่แน่ใจใช่ออฟไหมครับที่สามออฟนะ โอเคที่สามเป็นซินเดอเรลล่านะครับ <laughs> ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งคือพี่แม็กนะครับที่สองคือคนนี้นะครับ ที่สามคือซินเดอเรลล่านะครับ
อ้าว
โอ้ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขี่เดือดมากครับ <laughs> มันจริงๆครับ เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยว
หน้าโพเดียมนะครับ มอบรางวัลเลยนะครับ พี่แม็กซ์จะไม่กล้านะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ชุดฟ็อกสีเขียวที่สองนะครับ พี่แม็กซ์ที่หนึ่งนะครับ ที่สามซินเดอเรลล่านะครับ
สำหรับรุ่นต่อไป เป็นรุ่นซุปเปอร์สตาร์สองร้อยห้าสิบซีซีขึ้นไป เตรียมตัวเลยครับผม
บางลีนมาช้าเปิดรุ่น
รบกวนด้วยนะฮะ
รุ่นนี้นะครับ มีเงินรางวัลเดี๋ยวขอหน้าโพเดียมเลยครับ ขอหน้าโพเดียมนะครับ ขอเป็นทางการนิดนึงครับรุ่นนี้
รบกวนด้วยฮะสำหรับอตอนที่เรามีการแข่งขันอยู่บน track นะฮะพยายามอย่าวิ่งลัดสนามโดยเด็ดขาดนะครับ
ขอตัวแทนจากยามาฮ่านะครับ มาเอามาแล้วนะครับ พี่แม็กซ์จะไม่กล้าครับ ขึ้นโพเดียมหนึ่งเลยครับ ถือไว้นะครับครับผม ทั้งหมดคือของพี่ <laughs> อันดับสองทั้งนี้เลยครับทั้งนี้ครับ
อ๋อ
เราจะถ่ายกับ ดับเบิลยู อาร์ เลยนะครับเชิญถือรบกวนถือป้ายด้วยนะครับ จะเอารถหรือจะเอาป้าย ผมผมขอเป็นป้ายดีกว่านะครับ พี่พี่ ผมขอรถถอยไปนิดนึงได้ไหมผมขอเอาป้ายได้ไหม เอาละครับ ตัวแทนจากยามาฮ่านะครับเดี๋ยวขอรบกวนพี่นพนะครับมอบเงินสดนะครับ สามพัน บาทให้กับที่หนึ่งนะครับพี่แม็กซ์จาเมก้าของเรานะครับ เดี๋ยวขอกล้องนิดนึงครับ ขออนุญาตขออนุญาตเข้ากล้องก่อนนะครับ อันดับที่สองนะครับมอบเงินรางวัล สองพัน บาทนะครับเงินสดเลยนะครับ ตัวแทนจากยามาฮ่านะครับพี่นพนะครับบอสใหญ่เลยนะครับพี่นพนี่บอสใหญ่จากยามาฮ่าเลยนะครับวันนี้ให้เกียรติมางาน
รุ่นต่ำกว่า
Slide to Unlock ของเราด้วยนะครับ ที่สามนะครับคนละครึ่งกับผมเนาะ <laughs> พี่นพครับรบกวนมอบรางวัลครับพี่เสียงปรบมือที่สามครับซินเดอเรลล่าของเรานี่เองนะครับวันนี้ <laughs> แล้วขอแช่กล้องนานๆนิดหนึ่ง <laughs>
ขออนุญาตนะฮะรุ่นต่อไปนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณยามาฮ่าด้วยนะครับขอบคุณพี่นพด้วยครับที่ให้เกียรตินะครับ
ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบซีซีนะ
เสียงปรบมือให้ดับเบิลยูอาร์หนึ่งห้าห้า